สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมบดินทร์ดุครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับพบกับเรานะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับรายการ
สยามวาไรตี้ค่ะ
วาไรตี้นะครับ ตอนนี้อยู่กับ เอ็น หกสิบ แล้วนะครับ
ค่ะ
กับโรงเรียนนครนนท์วิทยาห้าทานสำริดจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ค่ะ
กับคุณครูทิพวรรณกับคุณครูอมรานะครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ น้องๆด้วยครับสวัสดีครับ
น้องๆนกยุง
เออทำไมเขียวขจีขนาดนี้ครับผมวันนี้คุณครูเลือกเพลงอะไรมาครับ
นกยุงทอง
ฝันที่เป็นจริง
ฝัน
ฝัน
ค่ะ
ที่เป็นจริงเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของน้องๆกันดีกว่า
ที่เป็นจริง ได้ค่ะ
นะครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ขอเสียงชาวนีโอไลท์ทุกคนหน่อยได้ไหมคะ วันนี้พวกเราจะนำพาฝันไปสู่อาเซียนค่ะ ซอยโหวตให้หนูในเด้อค่ะ เอ็น หกสิบ ค่ะ
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียน
แม้บางครั้งจะท้อ จะอ่อนแรงเหมือนหมดทางสู้ แต่จะเหนื่อยแค่ไหนขอจงได้รู้ชีวิตต้องสู้ต่อไป วันข้างหน้าหากยังมีฝัน ขอให้เราโปรดจงมั่นใจ ลุกขึ้นยืนแล้วสู้ด้วยกันใหม่ด้วยหัวใจอันมีพลัง สักวันความฝันต้องเป็นจริง สักวันต้องเอื้อมมือคว้า ความสำเร็จให้ได้มา ถ้าเราไม่เคยคว้ามัน ฝันที่เป็นจริง ฝันที่เป็นจริง ฝัน ที่เป็นจริง
การที่จะเดินออกมาตอน เริ่มร้องอะค่ะ มันออกมาช้าไปนิดนึงลูกจริงๆ หนูต้องเดินตั้งแต่ตรงนี้ละค่อยๆเดินมา มันไกลพวกพี่ก็ชะเง้อหาอยู่ว่าเอ๊ะ ตรงไหนมันไกลไปนิดนึงนะคะ
มีบางประโยคที่แผ่วๆปลายไปบ้างนะนะครับไปปลายเสียงนะครับ แล้วก็อารมณ์อารมณ์ก็จะน้อยไปนิดนึงนะครับ
ในเรื่องราวของนักร้องนี่สำคัญนะครับ ในการพร้อมนะครับ นักร้องว่าเสียงเพราะไหมมีอารมณ์ไหมแล้วก็รู้จักเขาเรียกว่าการใช้เวทีให้เป็นประโยชน์ไหมนะครับ รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของการทำงานเป็นทีมเวิร์ก
วันนี้เวลาของรายการสยามวาไรตี้หมดแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในภารกิจประจำวันถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง Bio Advanced Day Cream ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
เรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ ที่ทุกคนต้องหมั่นดูแล ผมอยากเห็นคนไทยทุกคนมีสุขภาพที่ดี อย่าประมาทนะครับ มาดูแลรักษาสุขภาพด้วยกันวันนี้ เพื่อตัวของคุณและคนที่คุณรัก
Neo Life ชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
และต้องขอขอบคุณนะคะบริษัท Neo Life International ค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับผลิตภัณฑ์เพียวเซนเต้ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Neo Life นะครับ
สยามธุรกิจ channel ค่ะ
ร่วมโหวตให้พวกเราด้วยนะคะ เอ็น หกสิบ ค่ะ
เย้